สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ
Close Friend React
Close Friends React มิวค่ะ
ฝนค่ะ
ไอค่ะ
วันนี้เราจะมา React เอ็ม วี เพลง เพลงใหม่ของไอรีนก็คือชื่อว่า Like A Flower มีใครเห็น spoil อะไรมาก่อนไหมคะ
ไม่เห็นเลยแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้ตามแบบว่าในทั้งในไอจีอะไรอย่างงี้ใช่ทำงานทั้งวันเลยค่ะ
อ่าฮะ โอ้
ดราม่านะคะ
ขอโทษค่ะ
พี่ไอเคยเห็นผ่านๆไหม
เห็นเห็นเมื่อวานผ่านผ่านเห็นเป็นคนเขาตัด
อืม
เอ็ม วี ลงทวิตมาเนาะ
อ่าเป็น เอ็ม วี เลย
ใช่แต่ว่าก็เป็นเป็นช็อตเขาเต้นเฉยๆในเพลงแต่ก็เลื่อนไปไม่ไม่ได้ดูแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงด้วยจำไม่ได้แล้ว
เราเห็นเราเห็นชุดไหม เออ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าหมิวอะเห็นเหมือนตั้งแต่เขาปล่อยรูปเขาเป็น feel เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะที่เหมือนไซเรนเหรอที่อยู่ในน้ำอะที่แบบ
อ่าใช่
อ่า
ลวงคนอะ
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่าไซเลนไซ
เอออะไรแบบนั้น
ใช่เลย
เลน
เออคิดว่าเพลงเพลงนี้เขาน่าจะหลอนๆหน่อย
แต่ชื่อเพลงเขาแบบค่อนข้างหวานนะ Like a Flower
Like a Flower ก็แบบ
เหมือนดอกไม้
ดอกไม้ที่มันล่อแมลงอะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่ อ่า
I think
เอ
ก็เป็นไปได
maybe นะ
อ
้
คิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
จริงๆอะถ้าพูดถึงไอรินแอบคิดว่าเป็นเพลงช้าตอนแรกอะพอเห็นชื่ออะมันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะช้าหรือเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเร็วก็คิดว่าน่าจะมีท่าเต้นเออปกติมันก็มีอยู่แล้วนี่นะ
เขาก็เต้นนะ
ใช่
ก็ใช่
อ่ะ
แต่เพลงช้าเขาก็เต้นนะ
หรอเพลงไหนอะ
ไม่แต่ว่าที่บอกไปต้นคลิปไงว่าไออะแอบเห็นมาแล้วแล้วก็เหมือนจังหวะที่เขาเต้นอะ
อืม อ๋อ
เหมือนโดน spoil ไปหน่อยๆ
เป็นเนี่ยเป็นมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันก็ดูจะเร็วนะ
<laughs>
แต่แบดแบดบอยก็ช้าก็แต่ก็เต้นเร็วอยู่เอ๊ะ
เออ
อืม
เอ๊ะยังไง
โอเค
ดูดีกว่าดูดีกว่าดูดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดู เขามีเป็นบ้านด้วยเมื่อกี้นะ
อ่าว่าทุเชมาก
อินเทรนะอุ้ย
น่าเขาดูได้มากจริง
ค่ะเขาสวย
อ๋อ
โอ้
เอ็มวีเก๋มาก
เอ็มวีอะไรนะ
เก๋เก๋
เก๋ได้ได้ยิน
고요했던 하루에 난 서서히 깨어난 작은 틈 사이 아주 선명히 속삭이는 마음이 낯설지 않아 조금씩 realize 차갑게 맘을 채워뒀던 꿈 위에 한 조각 용기를 불어 넣은 그 순간
แต่เยลีสวยเนาะ ฉ่ำมาก
한 숨의 파워 되살아나 We like the I'm going like a flower, unlocking
เนี่ยช็อตเนี้ยแหละ
อันนี้ใช่ไหม
superpowers.
เออ
I'm singing in the shower.
สวยมาก
피 어오르는 happiness.
ร้องเพลงในห้องน้ำนะ เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
I'm glow like that, glow like that. I'm gonna be alright. 온기를 잃은 가든 그 위를 채운 빛 기나긴 잠에 빠진 소원을 깨워놔. I'm safe in my own eyes. 괜찮아, trust myself. I'm going like a flower, unlocking superpowers. I'm singing in the shower. 피어오르는 happiness. It's more than just a feeling. 더 다정해질 용기 날 감싸오는 나. I'm gonna be alright.
แต่เหมือนเพลงจะเป็น feel เพื่อนหญิงพลังหญิงอีกแล้วอะ
อืม
แต่เพลงติดหูนะ
ร้องไห้เหรอ
I'm alive.
อืมอืม
ชีเดซันปะ
เอียงหัวแล้วมีเอียงหัวสุดสุดท้ายพาเอียงหัวอีก
ไม่ไม่ใช่เพราะว่าอ่านไง
อ่า
คือชีเขาเขียนว่าชีเดอะซันปะ
C the Sun
ซี
C ปะ
ซีหรือชีนะ
พี่ดิ
ซ
C
ี
เออเป็นไงคะจบแล้ว ภาพรวม
ภาพรวมคือไอรีนสวยค่ะ
ก็เห็นด้วยไอ้มุงเอ็มวี
เหมือนเดิมนะคอนเซปต์เพื่อนหญิงพลังหญิงนะปีนี้เขามานะ
อ่า ของวงอะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆคิดว่าน่าจะแอบหลอนแต่ก็ไม่ไม่ไม่หลอนปะ
แต่ อ๋อหมายถึงความหลอนของ <laughs> Red Velvet ว่ามันต้องเอ็ม
เอ อใช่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 
วี มันต้องมีความหลอนน่ะเหรอหรือว่าเราเรายังจับทางความหลอนเขาไม่ถูกเปล่า
หรอ
แต่ก็ไม่น่าหลอนนะเป็น feel เพื่อนหญิงพลังหญิงมากกว่า
น้ำฝนเป็นไงคะ
ก็กำลังแบบพิจารณาอยู่วิเคราะห์อยู่ว่ามันยังไงนะเหมือนเขาเปิดเทป แล้วเหมือนแบบเหมือนเทปมันรันไปเรื่อยๆพอตอนจบเขาก็เอาเทปขึ้นมาเขียนเลยอะนั่นแหละค่ะ
อ่ะ
<laughs> งงเหมือนกันค่ะก็
ทำไมทำไมเห็นว่ามันจะมีเทป
มันแบบว่าโอ้
เออเออเออ
อันนึงว่าที่ไม่เหมือน่อันอื่นที่เป็นสีส้มแล้วเขาก็เอามาเขียน
ใช มันน่าจะแบบ
เออ
เป็นอะไรเกี่ยวกับการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเทป
หรือว่าเทปคือชีวิตเขา
หรือบันทึก บันทึกไว้ในเทปเนี่ย
อันเนี้ยปวดหัวยิ่งกว่าเดิม
เอ๊ะ
ใช่
เราคิดมากไง
<laughs> ไม่แต่ว่าคือเทปนั้นเขาคือเขาเอามามาฟัง แล้วตอนจบค่อยเขียนเหรอ
อาจจะแบบจบเรื่องก็เขียนชื่อเรื่องนี้ว่า See the Sun อย่างเงี้ยหรอ
หรือว่าเอาเทปมาบันทึกเปล่า
แต่ว่าใน เอ็ม วี เขาใส่แบบพวกแบบข้อความนี่มันเขียนอยู่แล้วนี่
ซีเดอะซันเขียนอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็มีแบบไปตามหา สักคนอะ ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมถึงไปตามหาคนนั้น
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนนั้นอะก็มีมีเทปนี้ด้วยเหมือนกัน
อ่า
ตอนเนี้ย
นี่อันนี้ไงฟังหา
จับต้นจับต้น
งงมาก
อยู่
ชนปลายอะไรไม่ได้
จริงโอ้ยแต่ถ้าเต้นอะไรคือน่ารักมากเลยนะ
ท่อนฮุกก็ติดหู
จริงติดหูมาก
ก็เพลงดีนะ
ชอบความมีผีทรงผีเสื้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเขาเอาเทปมาแล้วเขาก็แบบ
หรือว่าค่นเห็นว่ามันยูทูบเบอร์
ใช
อืม
แสดงว่ามันคือยุคปัจจุบัน แล้วคนที่บันทึกเทปคืออยู่ในอดีตงี้ปะไม่นะ
คือคนคนนั้นเหรอคนที่เขาเอารูปแบบมาตามหาแบบมาตามหาคนนี้
หรือเปล่าเอาตามหาผู้ชายผมยาวเหรอ
ตามหาคนหน้าเหมือนกัน ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่แต่ว่ามันมันก็มีช็อตที่เขา search หาแล้ว
เออ
รูปหน้าคนมันเปลี่ยนไปเรื่อย
อืม
อ๋อมันมันเป็นเหมือนนี้ไงข้อมูลอะที่แบบว่าหน้าคนจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ๆอ่า
ใช่ใช่
แบบว่า
รันไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าทำไมถึงต้องหาคนนั้น
อ่า
ๆนั่นแหละ
แล้วก็มีตอนที่เต้นก็มีคนกำเทปสีส้มอยู่
อุ้ยสังเกตมาก
นั่นไงเมื่อกี้ คนผมยาวแล้วเขาก็วิ่งหนีอ่ะ
ไหนอ่ะ
น่ะ คิดว่าน่าจะเป็นคนในรูป
อ๋อ
ใช่ใช่เขาคือคนในรูป มีบาดแผลด้วย
ตามมาฆ่าปะเนี่ย ก็คือจะให้หลอนให้ได้เลย
ตามเอาเทปคืน เต้นในที่มืดด้วย
เนี่ย
นี่ไงเทป
ก็คือมาเอาคืนคืนเหรอแล้วเขาไปตอนไหนโอ้ยค่อนข้างจะงง
ค่อนข้างจะต้องดูหลายรอบ
อีกแล้ว
ใช่
แต่สวยจริง
ใช่
อยู่สวยกี่โมงเอ่ย
ก็เหมือนเขาซ่อนอะไรไว้เยอะเหมือนกันเนาะ
ต้นเรื่องอืม แผนที่
อะไรแบบนี้คือแสดงว่ากำลังสืบ แล้วก็กดเพ
ไอ
สึก
ย์
เออ
เนี่ยคนนี้คือคนในอดีตหรือเปล่า
คือคน
ไอรีนคนเนี้ยไม่นะ
แต่ว่าคนนี้ก็คือตอนสุดท้ายกับคนที่เขียนเทป
ใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าไอรีนคนที่ไม่มีหน้าม้า
อ่า
ถือเทปสีส้มที่ถูกเขียนว่า
อืม
อ่าฮะ
ซีเดซันแล้ว
ส่วนคนเนี้ยก็คือแบบใช้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
หูฟัง
ซอเบล โบราณเลย ใช่คือหูฟังอันเดียวกัน
ใช่แบบแบบเก่าเออแล้วก็มี ตรงนี้เหมือนยังไม่มีเทป สีส้ม
อ่า
แล้วก็คืออัดไว้
ว่าเราเทปสีส้มคือเอามาฟังอยู่ปะไหม
เออ นี่ไง
แล้วก็มี
อันนี้ก็คือ
นี่ไง
อีก เอ๊ะ
อีกยุคหนึ่งไหม
อีกยุคนึงแล้วเพราะว่าคนนี้ไม่มีหน้าม้า
เพราะเราแล้วคนนี้คือคือถ่ายรูปเหมือน feel ยูทูบเบอร์ด้วย
อ่า
รีวิว แล้วในส่วนของเนื้อเพลง ส่วนในส่วนของเนื้อเพลง มันก็คือ feel เพื่อนหญิงพลังหญิงนะ ปลุกใจให้กำลังใจ ฉันคืออะไร feel like I'm going like the flower ใช่ไหมเมื่อกี้ ฉันคือดอกไม้ แล้วก็พูดถึงของการดอกไม้ที่ผลิบาน
ไม่ อันนี้คือคน ตอนนี้ยังงงกับ เอ็ม วี
อยากถอดรหัส เอ็ม พี ต่อ
เออ เดี๋ยวไปตามหา
<laughs>
ฉันว่ามีคนมีคนถอดรหัสไปเรียบร้อยแล้ว
แบบวิเคราะห์แล้วเออ่
ใช
เอ้ย I'm looking at demon นะเมื่อกี้ I'm looking for demon นะ
ชื่อคนเหรอชื่อคนนั้นเหรอ
หมายถึง เจ้าปีศาจคนนี้หรือเปล่า เขาแทนว่าคนนี้แบบปีศาจเป็นปีศาจอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่ะ
แล้วมันบูบูบวับ
หมายถึง
เดินทางเข้าไปสาได้หรือเปล่า
ดนตรีเหรอ
ไม่ ไม่ช็อตเมื่อกี้ แถมช็อตที่เข้าไปในปาร์ตี้ไปเต้นอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็บู วาร์ปเหมือนวาร์ปเข้าไปนะ
อันนี้เราเริ่มคิดเยอะแล้วปะ
อ่า
จริง
ใครรู้ คอมเมนต์แจ้งให้เราทราบที
ใช่เราอยากอ่านเหรอค่ะสิ่งที่ชอบไหมให้พี่ไอก่อน
สำหรับซีนที่ไอชอบนะ ก็น่าจะชอบซีนเนี้ยแหละ ซีนซีนที่เป็นแบบรวมเต้นทั้งหลายอะ
อืม
คือคือไอรีน shine มากเลยอะ
เต้นแบบเต้นเต้นแบบที่เป็นมีแดนเซอร์ด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออช็อตช็อตใช่ช็อตช็อตที่เป็น performance ทั้งหมดอะ
อืม
รู้สึกว่าแบบดีอะสวย สวยเหลือเกิน สวย
มีแต่คำว่าสวย
<laughs> ช่วยด้วย
คือคือแบบว่ามันสว่างมัน shining มันแบบว่าคือดีอะคือไม่มีใครกลืนเขาลง
อืม
แม้ว่าเขาจะผมดำแต่เขาก็เด่นได้ที่สุดเลยคือดี แล้วน้องหมิวล่ะคะ
อ่ะ
น้องหมิวและน้ำฝนชอบซีนไหนกันบ้าง
มิวก่อนละกัน มิวชอบจริงๆชอบหลายซีนมากเลยแบบว่าตอนที่ เปิดมาแล้วก็มีเทปเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลื่อนเหมือนแบบจะฟังอะไรดีอะไรเงี้ยมันแบบน่าจะซ่อนอะไรสักอย่างอยู่
อืม
แล้วก็อ่ะอันนี้ที่เต้น น่าจะในบ้านหรือในรถอะ
อันนี้บ้าน
เออมันแบบมีความชมพูชมพูเหมือนสีเนี้ยเหมาะกับเหมาะกับไอรีนเออมันแบบ
ตัวเขา
ดูดูเข้ากัน เป็นสีที่ชอบ
แล้วน้ำฝนล่ะคะ
ชอบฉากสุดท้ายที่เป็นเหมือนผีเสื้อผีเสื้อแล้วก็
ผีเสื้อบินเหรอ
ใช่ผีเสื้อบินแล้วก็จะเป็นตอนท้ายที่เขาเต้นด้วยกันเลย
อ่า
นี่
เนี่ยมันแบบว่าเหมือนตัดจากฉากมืดๆ
แล้ว
อืม
แล้วก็แบบผีเสื้อบิน
ก็สว่างวูบ
อืม
ปุ๊บแล้วก็มาเต้นเหมือนแบบสดใสเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่รู้สึกก็เลยแบบว้าวอย่างเงี้ยแบบว่าพอชุดสุดท้ายคือสวยเลยคือเห็นความสวยพี่พี่เบย์ชัดเจน
ก็จะสวย
ใช่มีแต่คำว่าสวย
แบบ
เอ็ม
มีแต่คำ
ใช่
วีนี้
ว่าสวยเลยเพลงนี้
มีแต่คำว่าสวย
<laughs> อ่ะเต็มสิบให้เท่าไหร่คะเริ่มจากพี่หมิว
ให้ ให้ให้แปดจุดห้า เพราะว่า จริงๆอะส่วนตัวคาดหวังคิดว่าน่าจะมา feel แบบ feel หลอนอะไรเงี้ยของแบบ
อื ม
คอนเซปต์วงก็แบบหลอนๆไล่ฆ่าคนอะไรเงี้ยก็แบบ
อ่ะ
เอ็มวีนี้มีคนตายแน่อะไรเงี้ยก็แบบคาดหวังนิดนึงแต่พอมาเป็นแบบ
<laughs> โอเค
feel แบบเพื่อนหญิงพลังหญิงมันก็ อ่ามันก็โอเคแหละแต่เราด้วยความคาดหวังของเรา
อืม
เลยให้แปดจุดห้า
โอเค
แต่ ก็ดีเพลงเพลงก็แบบมีท่อนติดหู เอ็ม วี ก็แบบน่ารักอะความสวยของเขามันแบบ สวยอย่างเงี้ยมันสวย
มันสวย
ตะโกน
เออ
ฝนก็ แปดจุดห้าละกันใช่ไม่ได้ก๊อปนะเออเพราะเพราะว่าแบบว่าเพลงติดหู
โลกปะ
ชอบแล้วก็เหมือน mood เอ็ม วี ก็คือแบบสวยเหมือนมันมีอะไรให้แบบไขข้อข้องใจเยอะใช่แต่ว่าที่มันหายไปเพราะว่าเราไม่เข้าใจเอง <laughs> งงไปหน่อยอาจจะต้อง อ่านก่อนหรือว่าดูวันนี้เสร็จค่อยไปอ่านแบบว่าที่เขาสรุปกันว่าอ๋อมันเป็นอย่างที่พวกเราคิดไหมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเพิ่มคะแนนให้ค่ะ
เออ
เดี๋ยวมาบอกเพิ่มอีก
รอเก็บไว้ทด
ใช่
นะ
เก็บไว้ทด
โดยแบบเอ็ม วี ท่าเต้นอะไรคือแบบเลิศน่ารักเหมาะกับพี่มากอ่ะพี่ไออะคะ
ไอให้เก้าค่ะ
อืม
เพิ่มความสวยของไอรีนนะคะ ดีไปหมดนะคะ เพลงดีติดหูด้วย แล้วก็ mood เอ็ม วี มันสว่างสบายตา ด้วยความสวยของไอรีนนะคะ ก็บอกว่า
เหมือนมีหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออ
เออ ดูขาวดูสว่างไปหมดเลยอะแล้วก็จริงๆคือ ไม่ยังไม่ได้ฟังเลยนะ แต่ว่าฟังไปรอบเดียวอะก็ท่อนฮุกมันก็ติดหูเราแล้วอะ
อืม
เราว่าตรงเนี้ยคือข้อดีเลยอะของการทำเพลงในยุคนี้มันต้องติดหู
อืมก็ล็อบบี้คนไหนนะคะที่เข้ามาดูแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ค่ะ
คิดว่า
ใช่
เอ็ม วี นี้ในความเห็นของพวกคุณตีความไว้ว่ายังไงไหนเล่าให้พวกเราฟังกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
คอมเมนต์บอกได้เลย
แล้วตอนนี้เราก็มี Line Open Chat ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อยากจะป้ายยาวงไหนหรืออยากจะให้เรา react เพลงอะไรก็เข้ามาเออ
คอมเมนต์
เออ
หรือว่าพิมพ์มาอยากคุยอะไรกับเราพิมพ์มาได้เลย
เออใช่ใช่ หรือเหงา
ก็ก็พิมพ์มาได้แหละ
ได้ เดี๋ยวเราจะตอบ
มีแอดมินคอยตอบอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช
นะคะ
่
แล้วก็สำหรับใครที่ชอบที่ถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เราตอนนี้เรามีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ กด donate กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย